ขั้นตอนแรก นำเมนทอล การบูร พิมเสน ใส่ลงไปในแก้ว แล้วละลายด้วยน้ำเปล่าอุณหภูมิห้อง จากนั้นผสมทั้งสามอย่างจนกลายเป็นเนื้อเดียวกัน เมื่อผสมให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว นำน้ำมันยูคาลิปตัสมาใส่ในน้ำพิมเสน การบูร เมนทอล ที่ละลายไว้แล้ว จากนั้นจึงนำไปพักไว้ นำสมุนไพร อบเชย ดอกจัน กระวาน เปราะหอม ใบมะกรูด กานพลู สมุลแว้ง ผิวมะกรูด มาบดให้ละเอียดพอประมาณ ในส่วนของพริกไทยสามารถใส่ลงไปเป็นเม็ดได้เลย เพราะหากนำไปบดจะทำให้ยาดมส่งกลิ่นฉุน เมื่อบดทุกอย่างเสร็จแล้ว จากนั้นเติมน้ำที่มีส่วนผสมของเมนทอล การบูร พิมเสน และน้ำมันยูคาลิปตัสที่ผสมกันจนเป็นเนื้อเดียว และมาวางพักไว้ เตรียมกระปุกผลิตภัณฑ์ที่จะทำยาดม ใช้สำลีชุบน้ำที่มีส่วนผสมของเมนทอล การบูร พิมเสน และน้ำมันยูคาลิปตัส จากนั้นนำไปวางที่ใต้ก้นของผลิตภัณฑ์ นำสมุนไพรที่ผสมกันเสร็จแล้ว วางบนตาข่าย และทำการห่อ จากนั้นจึงนำไปวางบนสำลีในผลิตภัณฑ์ นำไปพักไว้ หกถึงเจ็ด วัน จึงนำมาใช้ได้